To you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะแต่ต้องใส่แว่นโมคะข้างในเนี้ย จริงๆแล้วมันมีแหวนเพชรอยู่นะ อย่าให้คนอื่นเห็นฉันดูนะ
ให้คุณแป้งเป็นตัวแทนแม่หนูละกัน เพราะว่าแม่อยู่ที่ลพบุรีไม่ได้อวยพร
โอ้ย
แม่บอกว่าไม่ได้เป่าเค้กให้หนู ขอบคุณคุณแป้งค่ะ ขอบคุณคุณแป้งมากค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยค่ะ
ทริปหัวหินเนี่ย
ด้วยค่ะ
บิวโมเอมมี่ทริปหัวหินอย่าลืมเอาบิกินี่ไปกันนะจ๊ะ บิกินี่นะจ๊ะ
ต้องใส่บิกินี่เลยเหรอคะ
อ่ะแน่นอนฉันหมายถึงผู้หญิงแกจะใส่เหรอตีบิกินี่
เออ
อุ้ยตายไม่เจอแล้วนะ